สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่ที่คู่ที่หนึ่งของรายการนะครับจะเป็นเพชรพงศธรไซมอนสนุกเกอร์พบกับทางด้านเสือสองเรราไวย์มวยไทย พิกัดน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัมคู่ที่สองจะเป็นยอดพนมทวนสจารวันพบกับท่านเพชรสินชัยพันอิทยิมนะครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นอัธชัยสสุขสำราญพบกับทางด้านเพชรพันดุงทีเด็ดเก้าสิบเก้าพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นวาเลนไทน์ไฟเตอร์มวยไทย พบกับทางด้านก้องภูสิงห์ออกคำอินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับนี่คือ คู่มวยในวันนี้แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ เอช พี เค สองสี่ไลน์พยกระบบอัตโนมัติสิ่งที่ดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผม ได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำ ทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ดีมีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน มีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมด บริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราอยากรู้ อยากเห็นเราเข้าไปดูด้วยตนเองได้นะครับไม่มีใครหลอกเราได้ เอช พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบของเรียนคู่แรกนั้นเพชรพงศธรช่วงนี้ดวงค่ายยังไม่ดีครับซ้อมอยู่ที่วิทยาลัยอุตสาหกรรมที่จังหวัดยโสธรนะครับ ตัวนี้หนักแรงทุกลูกฝีมือดีหลากหลายมวยจากมุกดาหารเจอกับเสือเสือสองเล ตัวนี้ก็ฟอร์มสดหนักแรงทุกลูกประเภทเขาในเหนียวหนึบเท่าต้นๆนี่กินเพชรพงศธรยาก เพราะว่าหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีฉลาดรวดเร็วกว่าเข้าไปที่เพชรพงศธรก่อนราคาไหลเข้าตัวบางตัวเอา แพ้ชนะก็จะได้ตังค์นะครับผมชอบไปที่เพชรพงศธรไซมอนสนุกเกอร์ คู่ที่สองครับยอดพนมทวนสจารุวรรณพบกับทางด้าน เพชรสินชัยคู่นี้ใกล้เคียงกัน ยอดพนมทวนเนี่ยนักชกจากอุบลครับซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณศรีสะเกษเตะขาตะมันแรงเขาในเหนียวหนึบกระดูกดีส่วนเพชรสินชัยนี่หนักแรงทุกลูกฟอร์มสดคู่นี้ผมชอบที่นักชกรุ่นพี่เหนียวหนึบอย่างยอดพนมทวนสจารุวรรณน่าติดตามครับ คู่ที่สามครับอริชัยสสุขสำราญนักชกจากยโสธรครับทีนี้เขาเกมหนักแรงเจอกับเพชรพันดุง ที่เด็กเก้าสิบเก้าเพชรพันดุงก็เหนียวหนึบเช่นเดียวกันเขาเกมแต่ว่าหยุดไปนานครับหลายปี คู่นี้อันตรายครับมวยเทวดา ผมก็ยังชอบไปที่เพชรพันดุงที่เด็กเก้าสิบเก้าวันนี้น่าติดตามครับมาดูวาเลนไทน์ไฟเตอร์มวยไทยเป็นคู่เอกนะครับพบกับทางด้านก้องภูสิงห์ออกคำอินคู่นี้ใกล้เคียงกัน วาเลนไทน์นานๆชกทีก้องภูสิงห์ชกอยู่ตลอด คู่นี้ผมชอบที่วาเลนไทน์ไฟเตอร์มวยไทย เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะคู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรพงศธรไซมอนสเนอร์ไซมอนสนุกเกอร์เข้าแล้วหมดตัวบังทุนนะครับ คู่ที่สองชอบไปที่ยอดพนมทวนสชารุวรรณ หนัก แน่นหนักหน่วงแข็งแข็งแข็งแรงกระดูกดีกว่าน่าติดตาม คู่ที่สามชอบไปที่เพชรบันดุง ที่เด็ดเก้าสิบเก้าระวังหน่อยนะครับเข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุนคู่นี้มวยเทวดา และปิดท้ายรายการด้วยวาเลนไทน์ไฟเตอร์มวยไทยน่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ